Hello Wednesday มาค่ะ ผู้ที่เกิดในวันพุธกับแรงสั่นสะเทือนทั้งเดือนในเดือนเมษายนนี้นะคะ ไปดูกันค่ะในภาพรวมของแรงสั่นสะเทือนของผู้ที่เกิดในวันพุธฮัลโหลเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ต้องบอกว่าคือจริงๆมันมันลากยาวคือมันหนักจริงๆนะสำหรับคนที่ ผ่านเดือนมีนามาได้นี่เจ๋งมาก คือในเรื่องของการเงินนะคะ เงินเนี่ยมีปัญหาอย่างหนักค่อนข้างเครียด ใช้คำว่าบางคนจะต้องขายของเก่ากินเลยนะ หลายสิ่งหลายอย่างแม่งไม่ได้เป็นดังใจ บางคนก็ขายรถขายบ้านนะคะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง คือต้องบอกว่าการเงินที่แม่งเคยไม่ดีมาก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้คือเรียกได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ดี ทำไมไม่มีคนช่วยเหลือเลยวะ อยู่ๆจะมีมือที่สามเข้ามาช่วยอย่างกระทันหันค่ะ มือที่สามในที่นี้ก็คือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินจากที่ไม่ดี มันจะผ่านไปได้ เออ งั้นไปกันสดๆเลยนะ การเงินของคุณจะดีขึ้น คนที่เกิดวันพุธในเดือนนี้ เงินผ่านไปแล้ว ถัดมาในเรื่องของงาน ในเรื่องของงานเป็นยังไงอุ้ยงานดี อะไรที่ใครที่ยังตกงาน ใครที่พยายามสมัครงานอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีความรู้สึกว่างานแม่งไกลบ้านไม่อยากทำเลย แต่คุณอย่าลืมไปนะ เงินมันดี มันจะมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่ทำธุรกิจ ก็คือเรียกได้ว่าจะมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น อะไรที่มันไม่ดีอย่างบางคนเนี่ยชอบมูชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมมูแล้ว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งไม่ไม่เกิดผลเลย อันนี้เปิ้ลก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเปิ้ลไม่เชื่อเรื่องการมูเนาะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เปิ้ลตอบได้ก็คือว่าเอาใจกลับมาที่ตัวเอง แล้วมาสำรวจกับธุรกิจการงานของตัวเองว่าทำไมมันมีข้อบกพร่องอะไรอย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะคะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยสำหรับการงานการงานของคุณค่อนข้างปังค่อนข้างดีนะคะ โดดเด่นมากในเรื่องของงานนะคะ งานได้งานดีนะคะ สิ่งที่คิดเอาไว้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ พอหลังจากช่วงหน้าเทศกาลไปแล้ว ต้องบอกว่าคุณจะมีชีวิตชีวาในการทำงานที่ดีขึ้น ไปเติม energy มาหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนเนี่ยเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดี เจอคนที่ไม่ดีเลยพวก gaslighting พวก toxic people เจ้านายคอยจับตามองตลอดมองอะไรพี่ มองอย่างนี้ปัญหาหรือเปล่า โดยรวมแล้วคือทุกคนเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะคิดมากไปเองจากประสบการณ์เก่าๆ หรือว่า mindset ที่มันเคยมีมานะ ดังนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พอกลับบ้านก็ค่อยๆ ผ่อนคลายอารมณ์ relax หน่อยนะคะ ขอให้ช่วงสงกรานต์นี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะอ่ะ เงินดีแล้ว งานก็เริ่มดีแล้ว และต่อไปนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปโดยภาพรวมแล้วนะคะ มันยังมีความหนักมีความเหนื่อยอยู่นะคะกับหลายสิ่งหลายอย่างแต่ทุกอย่างหากคุณมี passion มีขวัญและมีกำลังใจจากตัวเองให้คุณคิดซะว่า เราเนี่ยก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เริ่มหัดเดินหัดคลานใหม่สำหรับใครที่มีความคิดและความเครียดขั้นสุดต้องบอกว่าบางคนเนี่ยนะช้ำอกช้ำใจเสียใจบางคนโดนแฟนทิ้ง เออแม่งไปมีคนอื่นเฉยเลยว่ะเราไม่เคยรู้เลยอยู่ๆก็รู้เฉยเลยเว้ยก็ไม่เป็นไร ก็ถือซะว่าดีแล้วอยู่คนเดียวก็ดี จะได้ เริ่มการตระหนักรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับชีวิตและภาพรวมของชีวิตว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราจะเดินหน้ายังไงจะถอยหลังยังไงจะไปซ้ายไปขวาดีทุกอย่างจะเริ่มต้นจากการอยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีงานใครตกงานจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะโดดเด่นมากในเรื่องงาน confirm อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของเงินนะคะใครที่หวังจะเก็บเงินตั้งแต่เดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะอยากจะ เอาเงินไปช่วยเหลือที่บ้านเนี่ยนะคะให้ช่วยตัวเองก่อนรอแป๊บหนึ่งมันไม่จำเป็นว่าสงกรานต์เราจะต้องใช้จ่ายเงินขนาดนั้นน่ะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยบางคนเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลนะคะพูดตรงๆนะในเรื่องของหัวใจมันสำคัญมากเลยนะเออหัวใจสำคัญมากพอมันเครียดพอมันเกิดความรักที่มันไม่สมหวังมันจะทำให้ทุกอย่างในภาพรวมของชีวิตไม่ดีซึ่งมันจริงไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วใช่มากเข้าใจปะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ซะทุกอย่างดังนั้นคุณจะต้องแยกให้ออกทีละเรื่องทีละส่วน แยกย่อยมันออกมานะคะเมื่อคุณเกิดการแยกย่อยมันออกมาคุณจะรู้ว่าคุณกินอะไรไปบ้างจากการที่เราดูกากและไฟเบอร์ถูกไหมคะดังนั้นฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนกันกับชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะมันก็ต้องมีความทุกข์และความทุกข์ก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานสักพักก็จะมีความสุข แต่คุณมักจะเบื่อมักจะเซ็งนะคะอะไรก็แล้วแต่ในภาพรวมของชีวิตที่แม่งเคยไม่ดีมาก่อน มันจะพลิกร้ายกลับกลายเป็นดีเฮ้ยคนวันพุธคุณแม่งเจ๋งว่ะ แล้วคุณเป็นคนเนี่ยชอบคิดมากจนเกินไปอะนะเอาล่ะถือซะว่าปีใหม่เนี้ยไปกราบไหว้ บรรพบุรุษไปดูแลพ่อแม่ ไปมอบความสุขมันบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะคะ บางคนอาจจะคิดมากแบบเฮ้ยเราต้องให้เราต้องอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ย เปิ้ลอยากให้คุณมองในมุมกลับกันนะเมื่อเรามี ชีวิตที่ดีๆก่อน และเราค่อยให้ค่อยช่วยเหลือบางคนเราจะเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างไม่ได้หรอกนะคะเพราะเราเป็นมนุษย์เราจะไปขี้ตามช้างใหญ่เบ้อเริ่มอย่างนั้นก็ไม่ได้ถูกไหมเอาทำตามกำลังของตัวเองนะพ่อกับแม่รออยู่ปู่ย่าตายายรออยู่กลับบ้านสวยๆดีกว่ามีความสุขทั้งนั้นแหละแต่ช่วงเนี้ยขอเตือนแค่เรื่องเดียวอย่าให้ตังใครยืมระวังมิจฉาชีพ ระวังให้ดีโอ้มึงระวังมันหนักมากอย่าให้เงินใครยืม ระวังมิจฉาชีพ ระวังความผิดหวัง จากการเสียรู้คนในครอบครัวคนใกล้ตัว ไม่ค่อยอยากเตือนแต่ไพ่มันขึ้นมา และนี่คือแรงสั่นสะเทือนของคุณนะคะเอาล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในภาพรวมของความสำเร็จจากสิ่งที่คุณสำนึกรู้คิดเอาไว้เสมอ หากคุณเกิดการตระหนักรู้หากคุณมีความรักแล้วมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยการที่ขอบคุณและพลังแห่งการขอบคุณจะทำให้คุณมีขึ้นมีขึ้นเพราะมันคือการถ่อมตัวกับสิ่งที่มีอยู่เราก็จะมองเห็นว่ามันดีแล้วนะแล้วมันก็จะมีมากกว่านี้เมื่อเราสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเทเฮโลมาให้คุณนะคะและนี่คือแรงสั่นสะเทือนในภาพรวมทั้งหมดของคนที่เกิดในวันพุธนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะถ้าเกิดใครอยากที่จะมาสั่นสะเทือนแบบส่วนตัวเปิ้ลจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี เอาไว้นะคะแล้วติดต่อมาล่ะเปิ้ลรอคุณอยู่นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม จิตวิทยากับการอ่านไพ่บายเปิ้ลพาเมราจนจบนะคะขอบคุณมากค่ะ